ทุกคนเจ้า สิริปิ้งถั่วเน่าแผ่น อันนี้เป๋นถั่วเน่าแผ่นนะ ถั่วเน่าแผ่นนี่มันจะบ่ใส่เกลือเนาะ มันจะมีรสจืดๆ สิริปิ้งแล้วก็เอาไปแป๋งน้ำพริก หอมขนาดเจ้าคน สิริปิ้งนี่หอมหอม สิริปิ้งลงมาปิ้งก๋างโต้งเฮีย ปิ้งตี้บ้านก็กั๋วจาวบ้านเปิ้น สักคนเปิ้นอาจจะบ่ชอบกลิ่นมันเนาะ แต่สิริว่ามันหอมดีขนาดเลย ดังไฟเหือปีเหือปางเนี่ยนะ ฮ้อนหน้าโยกๆ นี่ ดีนะมันเป๋นยามหนาวอะ <laughs> ถ้ามันเป๋นยามฮ้อนนี่ปะโต้ ฮ้อนกว่านี้เนาะ เนี่ย สิริปิ้งมาแล้วมันเป๋นจะอี้นะ จากตี้เฮาบ่ได้ปิ้งมันเป๋นจะอี้เนาะ สิริปิ้งแล้วออกมาเป๋นอี้คน มันหอมหอม หอมขนาดเลย เนี่ย เฮาใส่น้ำเงี้ยวแต่ ใผใค่ได้ตักหาสิริได้เน่อ สิริจะป่น ป่นแล้วสิริจะใส่กระปุกไปหื้อ สิริย่างกำแผ่นเนี่ยนะ เนี่ย ต๋อนตี้มันบ่ได้ย่างแต่มันเป๋นจะอี้น่ะ สิริเอาย่างกำแผ่นกำแผ่นนี่เลย ย่างถ่านฟอยล์เนี่ย ถ่านนี่มันบ่ค่อยอดเต้าใดเฮ้ย มันติดเวยนะ แต่มันก็วอดเวย หอมคือหอมคืน <laughs> ถั่วเน่าแผ่นมันหอมดีนะแต่ สำหรับใผตี้อยู่ไก๋ๆ บ้าน ถั่วเน่าเม่อนี่มันจะเก็บได้แค่เดือน 2 เดือนเนาะเจ้าเนาะ ใส่ตู้เย็นอย่างน้อยก็ 3 เดือน ถั่วเน่าแม่แจ่มนะ ถั่วเน่าห่อตองอะ แต่ถั่วเน่าแผ่นนี่เก็บได้เมินเป๋น 6 เดือน เก็บดีๆ สิริว่าอยู่ได้เป๋นปี๋ปู้นนะ ปิ้งเฮาต้องเวยตวยนะ ถ้าบ่งั้นมันจะไหม้เจ้าคน มันไหม้เวย เนี่ย ปิ้งแล้วมันจะออกมาเป๋นอย่างอี้นะ <laughs> เป๋นหมอหูจุดจีที่แน่ นี่มันสุกแล้วนะเนี่ย ถ้ายังบ่ได้ปิ้งมันก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ย นี่ต้องปิ้งเป๋น 2 3 4 โลอะ อยู่กับถั่วเน่านะ วางนี่นะ หอมคือหอมคืน มดแดงก็นักมาต่อยสิริเนี่ย มีปิ้งแล้ว